หลังจากที่พระเอกเข้าไปจูบนางเอกโดยที่เธอไม่ได้ตั้งตัวนางเอกก็ถึงกับช็อกทำอะไรไม่ถูก แต่ว่าเธอก็ไม่ได้มีทีท่าปฏิเสธหรือว่าโกรธพระเอก เพราะว่าในใจของเธอก็มีความรู้สึกดีๆให้กับพระเอกอยู่ แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินออกมาจากห้องด้วยกัน และพระเอกก็ได้โอบนางเอกเอาไว้ โดยในตอนนี้พระเอกก็เลยตั้งใจว่านางเอกจะเป็นแฟนของเขานับตั้งแต่วันนี้ ซึ่งนางเอกก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ที่พระเอกมาทำแบบนี้ เพราะว่าพระเอกก็เป็นแฟนคนแรกแล้วก็จูบแรกของเธอในชีวิตด้วย และเมื่อพระเอกรู้แบบนั้นเขาก็เลยยิ้ม และก็แกล้งอุ้มนางเอกขึ้นมากอดต่อหน้านักศึกษาหลายคนที่อยู่ตรงนั้น โดยเขาก็ได้บอกกับนางเอกว่าเขาจะทำตัวกับนางเอกอย่างเปิดเผย เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็น ส่วนทางด้านพ่อของพระเอกเขาก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับใครบางคนด้วยความหงุดหงิด ซึ่งอาเซนาก็ดันมาได้ยินพอดีทำให้อาเซนาคิดว่าพ่อของพระเอกกำลังมีความลับปิดบังหรือมีผู้หญิงอื่นอยู่หรือเปล่า อาเซนาก็เลยแอบไปหยิบโทรศัพท์ของพ่อพระเอกมาเปิดดู เพื่อจะดูสายล่าสุดที่คุยนะครับ แล้วเธอก็ได้เมมเบอร์นั้นเอาไว้ในเครื่องของเธอด้วย เพื่อจะได้ตามสืบว่าปลายสายคนนี้คือใครกันแน่ ส่วนทางด้านของพระเอกเขาก็ได้รอนางเอกหลังเลิกเรียน และเขาก็ได้ขับรถไปส่งเธอแถวบ้าน ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของทั้งคู่ แล้วนี่ก็เลยเป็นวันแรกที่พวกเขาได้เริ่มต้นการเป็นแฟนกันอย่างจริงจัง โดยหลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้าน และทุกคนก็รอกินข้าวกันอยู่ แต่ว่าอยู่ๆพ่อของพระเอกก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา แล้วก็ลุกเดินออกไปรับสายนั้น อาเซนาก็เลยสงสัยว่าพ่อพระเอกนั้นมีธุระคุยกับใครตอนนี้ ถึงขนาดต้องลุกออกจากโต๊ะอาหารไปด้วย แถมพระเอกก็ยังมาพูดตอกย้ำว่าถ้าปกติเป็นเรื่องงานพ่อของเขาก็จะบอกไว้ค่อยคุยทีหลัง แต่ว่าสายนี้ต้องเป็นสายที่สำคัญมากๆ พ่อถึงทำแบบนี้ มันก็เลยยิ่งทำให้อาเซนารู้สึกกังวล และก็อยากจะรู้ให้ได้ว่าใครคือคนที่โทรมาหาพ่อของพระเอก จากนั้นเช้าวันต่อมาอาเซนาก็เลยตัดสินใจแอบขับรถตามพ่อของพระเอกไปโดยที่ไม่ให้เขารู้ และเธอก็ได้จ้างนักสืบให้ไปค้นหาเจ้าของเบอร์นั้นด้วย แล้วเธอก็ได้รู้ว่าคนที่โทรมาคุยกับพ่อพระเอกมีชื่อว่าไอเชแล้วเธอก็เลยสั่งให้นักสืบตามสืบให้ได้ว่าไอเชเป็นใครกันแน่ แต่ว่าในระหว่างที่เธอกำลังขับรถตามพ่อพระเอกอยู่ เธอก็ได้เห็นพ่อพระเอกจอดแวะข้างทาง แล้วก็มีชายคนนึงเดินมาที่รถก่อนที่พ่อของพระเอกจะยื่นซองอะไรบางอย่างให้ แล้วก็ขับรถออกไป อาเซนาที่ได้เห็นก็เลยสงสัยว่าชายคนนี้คือใคร แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่ชื่อไอเชหรือเปล่า เธอก็เลยตามชายคนนี้ไปด้วย ส่วนทางด้านแม่ของนางเอกตอนนี้เครื่องซักผ้าที่บ้านเธอก็เสีย เธอก็เลยเรียกช่างมาซ่อม ซึ่งช่างที่มาซ่อมก็คือชายคนที่เคยช่วยนางเอกเอาไว้ ในตอนที่เธอโดนจี้นั่นเองแหละครับ และชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเฮด้า เขาได้แอบตามดูนางเอก แล้วก็รายงานนายของเขาอยู่ตลอด โดยที่ยังไม่รู้เหมือนกันว่านายของเขาเป็นใคร แล้วในตอนนี้เขาก็ได้มาเปิดร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แถวบ้านนางเอก และเมื่อแม่นางเอกเรียกช่างมาเขาก็เลยมาที่นี่ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เข้ามาเห็นบ้านของนางเอก และเมื่อเข้ามาเฮด้าก็ช่วยดูเครื่องซักผ้าให้ แล้วก็บอกนะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยมันเก่าแล้ว ซ่อมไปก็ไม่คุ้ม เขาก็เลยแนะนำให้แม่นางเอกซื้อใหม่จะดีกว่า แม่นางเอกก็เลยโทรไปบอกนางเอก ซึ่งนางเอกก็ยังไม่อยากจะซื้อใหม่ เพราะว่ามันก็เปลืองเงิน แถมเธอก็ยังต้องหาเงินอีกหลายเดือนกว่าจะพอจ่ายค่าเครื่องซักผ้าใหม่ได้ แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ส่งข้อความมาหานางเอกแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปรับเธอที่โรงแรมนะนางเอกก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอพระเอกและเมื่อเขามาถึงก็ได้พาเธอขึ้นไปบนรถแต่ว่าเธอก็ดันเห็นว่าพระเอกซื้อจักรยานมาใหม่แถมราคามันก็แพงมากด้วยนางเอกก็เลยถามว่าทำไมต้องซื้อจักรยานราคาแพงขนาดนี้ด้วยพระเอกก็เลยบอกว่าเขาอยากจะได้จริงๆนี่และเขาเองก็รอของตั้งเดือนนึงกว่าจะได้มันมาซึ่งมันก็ทำให้นางเอกรู้สึกแย่เพราะว่าราคาของจักรยานนี้เธอทำงานเป็นปีก็ยังคงซื้อไม่ได้แต่พระเอกกลับซื้อมันมาได้อย่างง่ายดายส่วนทางด้านของอาเซนาเธอก็ได้ตามชายคนนั้นไปเรื่อยๆจนพบว่าเขามาอาศัยอยู่แถวบ้านของพ่อเธอเธอก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ได้ไปถามข้อมูลจากคนที่บ้านจนเธอได้รู้ว่าชายคนนี้ก็คือสามีของคนที่ชื่อว่าไอเชนั่นเองครับและไอเชก็ได้ฉายาว่าเป็นไอเชจอมเจ้าเล่ห์ด้วยอาเซนาก็เลยคิดว่าไอเชคนนี้คงจะเป็นผู้หญิงที่หลอกเงินจากผู้ชายแน่ๆตัดภาพมาที่บิริจิกนะครับเธอก็ได้นั่งคุยอยู่กับเอดาและก็เซเนฟโดยเอดาก็ได้บอกว่าเธอมีข่าวด่วนจะมาบอกบิริจิกแล้วเธอก็เปิดคลิปที่มีคนถ่ายพระเอกกับนางเอกกอดกันไว้เมื่อบิริจิกเห็นแบบนั้นเธอก็ถึงกับช็อกแล้วก็เสียใจอย่างมากเธอก็เลยหลบเข้าไปนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำคนเดียวนะเธอนั้นทั้งเสียใจที่ต้องเสียพระเอกและก็โกรธมากที่เธอต้องแพ้ให้กับคนธรรมดาแบบนางเอกบิริจิกก็เลยพยายามรวบรวมสติก่อนที่จะบอกกับตัวเองว่าเธอต้องจัดการนางเอกให้ได้ให้รู้กันว่ามาเล่นกับใครไม่เล่นแต่มาเล่นกับบิริจิกซึ่งหลังจากนั้นบิลิจิกก็เลยเดินไปหานางเอกแล้วก็บอกนะครับว่าเธอรู้แล้วว่านางเอกกับพระเอกคบกันอยู่เธอก็เลยขอเตือนนางเอกว่าให้ระวังตัวเอาไว้เพราะว่าพระเอกคงจะมองเธอเป็นแค่ของเล่นสำหรับเขาและถ้าเกิดเขาเบื่อเขาก็คงจะเขี่ยเธอทิ้งไปง่ายๆและเขาก็จะกลับมาหาบิลิจิกแน่ๆและบิลิจิกก็ยกตัวอย่างเรื่องของฮุนยาว่าสุดท้ายนางเอกก็จะเป็นอย่างฮุนยานั่นแหละที่โดนพระเอกไม่สนใจใยดีจนต้องพยายามฆ่าตัวตายไปแล้วต่อมานางเอกก็ดันเดินไปเห็นบิลิจิกกับพระเอกกำลังยืนคุยกันอย่างสนิทสนมยิ่งบิลิจิกได้เห็นว่านางเอกกำลังมองมาทางนี้มันก็เลยทำให้เธอยิ่งเข้าใกล้พระเอกมากขึ้นเพื่อสร้างความหึงหวงให้กับนางเอกจนนางเอกก็รู้สึกไม่ดีครับก็เลยต้องรีบเดินหนีส่วนพระเอกเองก็ไม่ได้คิดอะไรกับบิลิจิกเขาคิดกับเธอแค่เพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้วเท่านั้นและไม่เคยคิดเกินไปกว่านี้บิลิจิกได้บอกกับพระเอกว่าเธอยินดีด้วยนะที่พระเอกไปคบคนธรรมดาแบบนางเอกและหวังว่านางเอกจะดีพอถึงขนาดที่พระเอกต้องแย่งเธอมาจากบูรักก็แล้วกันพระเอกได้ฟังแบบนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคก็เลยขอตัวกลับไปก่อนแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินไปหานางเอกซึ่งนางเอกนั้นก็ไม่พอใจที่เห็นพระเอกยืนคุยอยู่กับบิริจิกเธอก็เลยปฏิเสธไม่ยอมให้เขาไปส่งที่บ้านแล้วก็ขึ้นรถเมล์กลับไปทันทีจากนั้นเช้าวันต่อมาบิริจิกก็ได้ไปหาหมอจิตแพทย์ซึ่งบิริจิกนั้นก็มีอาการเครียดและก็เป็นซึมเศร้านะรวมถึงการที่เธอนั้นชอบกินของหวานมากๆแต่ว่าทุกครั้งที่เธอกินเข้าไปเธอก็จะต้องอ้วกออกเพื่อไม่ให้ตัวเองอ้วนหมอก็เลยวินิจฉัยว่าบิริจิกเนี่ยเป็นโรคกลัวอ้วนบวกกับเธอนั้นถูกกดดันมาจากที่บ้านมันก็เลยส่งผลให้เธอนั้นคิดกับตัวเองเสมอ ว่าเธอจะต้อง perfect แล้วก็เป็นที่หนึ่งเธอนั้นต้องการเป็นที่รักนะครับแล้วก็ต้องการการยอมรับจากทุกคนรอบข้างซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็หล่อหลอมสร้างให้บิริจิกกลายเป็นคนแบบที่เราเห็นที่เธอต้องเด่นเหนือกว่าใครแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาเด่นกว่าเธอนั่นเองซึ่งบิริจิกก็ได้วางแผนที่จะทำลายความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกไว้ก่อนหน้านี้โดยเมื่อคืนเธอก็ได้นัดเที่ยวผับกับพระเอกและก็ได้จ้างคนมาถ่ายรูปเธอที่อยู่กับพระเอกเพื่อจะนำไปลงข่าวและในเช้าวันนี้มันก็เลยกลายเป็นข่าวซุบซิบไฮโซว่าพระเอกควงอยู่กับบิริจิกซึ่งนางเอกเองก็ได้อ่านข่าวนี้แล้วเหมือนกันส่วนทางด้านอาเซนาที่ได้เห็นข่าวนี้เธอก็เลยเอามาอ่านให้กับพวกพระเอกฟังในตอนเช้าพระเอกก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาเซนาก็เลยถากถางพระเอกว่าเขาดื่มเหล้าแล้วก็ขับรถด้วยหรือเปล่าพอพระเอกได้ฟังก็เลยของขึ้นแล้วก็หันไปถามกับพระเอกว่าได้ดื่มหรือเปล่าพระเอกเองก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ดื่มเขาแค่ไปช่วยประคองบิลิจิกที่เมาแค่นั้นแต่พ่อของพระเอกก็ทำท่าเหมือนจะไม่เชื่อพระเอกก็เลยไม่พอใจมากแล้วก็เลยลุกออกจากโต๊ะอาหารไปส่วนทางด้านของเอดาและเซเนฟก็กำลังนั่งคุยเรื่องนี้อยู่กับบิลิจิกบิลิจิกนั้นก็ทำตัวเชิดๆตามข่าวว่าเธอนั้นกุ๊กกิ๊กอยู่กับพระเอกจริงแล้วบิลิจิกก็ดันไปเห็นนัสลิมกำลังถือกระติกน้ำของเธออยู่บิลิจิกก็เลยเข้าไปถามนัสลิมว่าเธอไปเอามาจากไหนนัสลิมก็เลยบอกว่าเธอไปเจอมาจากลานจอดรถจะเอาคืนไหมล่ะบิลิจิกก็เลยบอกว่าช่างเถอะไม่เป็นไรหรอกต่อมาพระเอกก็ได้มาที่มหาวิทยาลัยแล้วก็รอนางเอกเพื่อจะอธิบายในเรื่องข่าวว่ามันไม่ใช่ความจริงนางเอกก็เลยบอกว่าคุณไม่ต้องอธิบายให้ฉันฟังหรอกเราไม่ได้กลายเป็นคู่รักกันเพียงแค่คุณจูบฉัน1ครั้งและพาฉันกลับบ้าน2ครั้งหรอกนะพระเอกนั้นก็เลยรู้ทันทีว่านางเอกกำลังงอนอยู่ก็เลยบอกไปนะว่าผมไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นแบบไหนจะไปต่อหรือสิ้นสุดก่อนเริ่มต้นด้วยซ้ำแต่ว่าคุณก็สร้างความประทับใจให้กับผมได้โปรดให้โอกาสผมคบกับคุณได้ไหมนางเอกได้ฟังก็เลยมองหน้าพระเอกโดยที่เธอนั้นก็ยังไม่ได้ตอบอะไรและหลังจากนั้นพระเอกก็เดินควงนางเอกไปที่ร้านกาแฟที่บิลิจิกกับเพื่อนอยู่แล้วก็ประกาศไปเลยนะครับว่าเขากำลังคบกับนางเอกอยู่แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็เป็นข่าวมันไม่มีอะไรเลยเขาแค่ช่วยบิลิจิกที่เมามากออกมาจากร้านก็แค่นั้นแล้วนางเอกก็เลยบอกว่าเธอจะไปทักทายกับนาสลิมซะหน่อยเพราะว่าวันนี้เธอก็มาทำงานเป็นวันแรกพระเอกก็เลยเดินโอบเอวนางเอกออกไปและบิลิจิกที่เห็นภาพบาดตานั้นมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกหน้าชาที่โดนพระเอกพานางเอกมาแสดงตัวต่อหน้าแบบนี้เธอก็เลยคิดจะเจาะยางรถตัวเองเพื่อจะให้ดูเหมือนว่าเธอกำลังถูกข่มขู่เพื่อจะนำไปโยงกับเรื่องที่บูรักโดนข่มขู่แล้วก็กลั่นแกล้งจนทำให้เขาประสบอุบัติเหตุแล้วก็ป้ายความผิดให้กับนางเอกว่าเธอคือสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ทั้งหมดแต่เมื่อบิลิจิกเดินมาที่รถนะครับเธอก็ดันเห็นอาลีน้องชายของอาเซนากำลังขึ้นไปนั่งบนรถของเธออยู่แล้วก็เปิดเพลงฟังอย่างเมามันบิลิจิกก็เลยโมโหอย่างมากที่มาแอบขึ้นรถของเธอแบบนี้อาลีนั้นก็เลยขอโทษแล้วก็ขอร้องไม่ให้บิลิจิกเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับหัวหน้าของเขาไม่อย่างนั้นเขาจะโดนไล่ออกแน่ๆบิลิจิกก็เลยคิดแผนอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เธอก็เลยบอกไปนะว่าเธอจะไม่ฟ้องหัวหน้าของเขาหรอกแต่ว่าอาลีจะต้องทำอะไรให้กับเธอบางอย่าง ส่วนทางด้านแม่ของนางเอกตอนนี้ไอดิวก็ได้ไปหาเธอที่บ้านแล้วก็พาออกมานั่งกินข้าวข้างนอกด้วยกันซึ่งแม่นางเอกก็ไม่ได้กินข้าวนอกบ้านแบบนี้มานานแล้วและในระหว่างที่กินข้าวอยู่ๆอาเซนากับแม่ของบริจิกก็ได้มาที่ร้านนี้ไอดิวก็ได้ทักทายแล้วก็แนะนำแม่ของนางเอกให้รู้จักแต่พออาเซนาเห็นกระเป๋าของแม่นางเอกก็เลยแซวไปนะว่าแหมใช้แบรนด์เนมรุ่นเก่าเป็น10ปีเชียวนะทำเอาแม่ของนางเอกก็รู้สึกขายหน้าอย่างมากและไอดิวที่ไม่ชอบอาเซนาอยู่แล้วเธอก็เลยตอบกลับไปนะว่าเมื่อหลายปีก่อนในตอนที่อาเซนายังมีเงินไม่พอและในตอนนั้นแม่ของนางเอกก็บินไปที่มิลานเพื่อช้อปปิ้งแบรนด์เนมมาแล้วนะซึ่งหลังจากนั้นอาเซนากับแม่ของบิลิจิกก็เลยขอตัวไปกินข้าวก่อนและในการกินข้าวนอกบ้านครั้งนี้มันก็เลยทำให้แม่ของนางเอกได้เจอกับอาเซนาเป็นครั้งแรกและก็ได้รู้ว่านี่คือภรรยาคนปัจจุบันของอีซานพ่อของพระเอกนั่นเองจากนั้นต่อมาพวกบิลิจิกกับเพื่อนก็ได้เดินมาที่รถแล้วเอดาก็ต้องตกใจมากที่เห็นรถของบิลิจิกโดนเจาะยางพวกเธอก็เลยตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบิลิจิกก็ทำท่าตกใจไปด้วยทั้งที่มันคือแผนการของเธอเองนะโดยเธอก็ได้ตกลงกับอาลีเอาไว้ให้ทำลายรถของเธอซะเพื่อแลกกับการที่เธอจะไม่ไปบอกหัวหน้าของเขาเอดาก็เลยโทรไปหาพระเอกเพื่อบอกเรื่องนี้แต่ว่าในตอนนี้พระเอกก็ได้อยู่กับนางเอกเขาก็เลยไม่ได้รับสายโดยพระเอกก็ได้พานางเอกไปนั่งกินข้าวพร้อมกับพานางเอกไปเที่ยวแล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนนางเอกกลับไปที่บ้านเธอก็แวะซื้อผลไม้มาให้กับแม่ของเธอซึ่งร้านผลไม้ก็เป็นร้านของลุงเฮรี่และก็ลูกชายที่ชื่อว่าบูเลนโดยบูเลนนั้นก็ได้แอบชอบนางเอกอยู่แล้วในตอนนี้บาบากับลูกน้องของเขาก็ได้มาสนิทสนมกับลุงเฮรี่และก็บูเลนด้วยหลังจากที่ร้านของลุงเฮรี่โดนอันธพาลมากลั่นแกล้งรีดไถบาบาก็เลยจัดการให้นะรวมทั้งเฮด้าที่เพิ่งย้ายมาอยู่เขาก็ได้มาทำความรู้จักแล้วก็นั่งดื่มอยู่ด้วยกันซึ่งเมื่อนางเอกมาซื้อส้มบูเลนก็รีบไปต้อนรับแล้วก็หยิบส้มให้กับนางเอกเฮด้านั้นก็เลยถามเรื่องราวของนางเอกจากลุงเฮรี่ว่าพ่อของนางเอกไปไหนล่ะลุงเฮรี่ก็เลยเล่าว่าพ่อของนางเอกเนี่ยหายตัวไปแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าหายไปเพราะสาเหตุอะไรเหมือนกันส่วนทางด้านพ่อของพระเอกเขาก็ได้แอบไปพบกับสามีของไอเชแล้วก็ห้ามไม่ให้มาเจอเขาอีกแล้วก็ห้ามไม่ให้ใครรู้ด้วยว่าเราติดต่อกันอยู่ซึ่งนักสืบของอาเซนาก็ได้แอบซ่อนตัวอยู่เพื่อถ่ายรูปเอาไว้และก็ส่งไปให้กับอาเซนาดูด้วยโดยหลังจากนั้นพ่อของพระเอกก็กลับมาที่บ้านแล้วก็นั่งกินข้าวโดยเขานั้นก็อารมณ์เสียมากที่พระเอกกลับมาบ้านช้าแล้วก็ไม่ยอมมานั่งกินข้าวเย็นด้วยจนพระเอกกลับมาอาเซนาก็เลยพูดจาถากถางไปอีกว่ารู้ไหมพ่อของเขาเนี่ยชอบให้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะพระเอกก็เลยสวนกลับว่าเขาเนี่ยรู้เพราะว่าเขาเองก็เป็นพ่อลูกกันมาก่อนก่อนที่พ่อของเขาจะมาเป็นสามีของอาเซนาซะอีกซึ่งเมื่อพ่อของพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยของขึ้นแล้วก็เลยต่อว่าพระเอกที่พูดจาไม่ดีกับอาเซนาแบบนี้แล้วก็ถามกับพระเอกว่าจะพูดจาดีๆกับอาเซนาหรือจะออกไปจากที่นี่พระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยโมโหมากแล้วก็เลยเดินหนีออกจากบ้านไปทันที และจากเหตุการณ์นี้รวมถึงหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันก็เลยยิ่งทำให้โอนูคิดว่าเขากับนิวเนี่ยควรจะรีบย้ายออกไปอยู่บ้านของตัวเองให้เร็วที่สุด แต่ว่านิวก็ได้บอกว่าเธอยังไม่อยากจะย้ายตอนนี้ เพราะว่าพ่อกับพระเอกก็ยังทะเลาะกันอยู่ ถ้าเกิดเธอออกไปอีก พ่อของเธอก็จะไม่เหลือใครแล้วนะ โอนูก็เลยบอกว่าเขาคิดว่าสิ่งที่พ่อของพระเอกทำกับพระเอกมันไม่ถูกต้อง ซึ่งในจังหวะนั้นพ่อของพระเอกก็เดินเข้ามาพอดีด้วย มันก็เลยทำให้เกิดความบาดหมางทางใจกันระหว่างพ่อพระเอกกับโอนูนั่นเองครับส่วนทางด้านพระเอกหลังจากที่ออกมาจากบ้านเขาก็ได้มาพักที่บ้านหลังนึงแล้วก็ได้เห็นข้อความที่เอดาส่งมาบอกในเรื่องที่บิลิจิกโดนกลั่นแกล้งเขาก็เลยมาหาบิลิจิกกับเพื่อนบิลิจิกก็เลยตีหน้าเศร้าทำเป็นกลัวเรื่องที่เกิดขึ้นแถมเธอก็ยังบอกอีกว่าคนร้ายเนี่ยได้เขียนโน้ตข่มขู่เธอไว้ที่รถด้วยเซเนฟได้ฟังก็เลยเอ๊ะเพราะว่าตอนที่เธอมาเจอรถพร้อมกับบิลิจิกเธอก็ไม่เห็นว่ามีโน้ตอยู่บิลิจิกก็เลยพยายามอ้างว่าเธอเจอตอนหลังแล้วก็ร้องไห้เรียกร้องความสนใจจากพระเอกพระเอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาทางแก้ปัญหานี้ให้ แล้วหลังจากนั้นอาเซนาก็ชวนพ่อพระเอกไปกินข้าวด้วยแล้วก็บังเอิญเจอกับไอดิวที่พานักธุรกิจมากินข้าวอาเซนาก็เลยบอกว่าไอดิวนี่แปลกนะเมื่อวานยังเห็นอยู่กับผู้หญิงที่แต่งตัวธรรมดาที่เป็นเพื่อนสนิทอยู่เลยแต่ว่าวันนี้กลับมากับนักธุรกิจแล้วพ่อของพระเอกก็เลยสงสัยว่าไอดิวมากับใครเมื่อวานนี้อาเซนาก็เลยบอกชื่อแม่นางเอกไปมันก็เลยทำให้พ่อของพระเอกเริ่มสงสัยว่าจะใช่แม่ของนางเอกที่เคยเป็นคนรักของเขาหรือเปล่า ส่วนทางด้านนางเอกที่ส่งข้อความไปหาพระเอกเมื่อคืนนี้แต่พระเอกก็ยังไม่ตอบกลับเธอก็เลยรู้สึกกระวนกระวายใจก็เลยไปคุยกับพีน่าแล้วก็เลยสารภาพว่าตอนนี้เธอรู้สึกว่าได้ตกหลุมรักพระเอกไปซะแล้วและต่อมานางเอกก็ยังเก็บเรื่องที่บิลิจิกพูดเกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างระหว่างเธอกับพระเอกไปคิดอยู่คนเดียวจนเธอเริ่มกังวลขึ้นมาเธอก็เลยโทรไปหาพระเอกแต่ว่าพระเอกก็ไม่รับสายเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังขับรถตามบิลิจิกเพื่อจะคอยดูความปลอดภัยให้กับบิลิจิกอยู่นางเอกก็เลยเริ่มรู้สึกน้อยใจที่พระเอกนั้นยังไม่รับสายเธอแล้วหลังจากนั้นโอนูก็ได้โทรมาหานางเอกแล้วก็เล่าให้ฟังว่าพระเอกทะเลาะกับพ่อแล้วก็หนีออกจากบ้านตอนนี้ไม่มีใครติดต่อได้และเขาก็รู้มาจากพระเอกว่าตอนนี้กำลังคบอยู่กับนางเอกเขาก็เลยอยากจะให้นางเอกช่วยไปดูพระเอกให้หน่อยตามสถานที่ที่เขาส่งให้เพราะว่าเขาก็คิดว่าพระเอกคงจะอยู่ที่นั่นนางเอกก็เลยตอบตกลงแล้วก็ไปตามสถานที่นั้นแต่เมื่อนางเอกไปถึงกลับพบว่าพระเอกกำลังอยู่กับบิลิจิกแล้วก็เดินควงแขนออกมาด้วยกันนางเอกได้เห็นแบบนั้นก็เลยอึ้งส่วนทางด้านบิลิจิกก็ได้หันมามองเยาะเย้ยนางเอกก่อนที่เธอจะขึ้นรถไปกับพระเอกแล้ว EP ที่ 5 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ในตอนนี้นางเอกกับพระเอกก็ได้ตกลงคบกันแล้วแต่มันก็ยังมีเรื่องราวเข้ามากวนใจนางเอกทำให้เธอยังรู้สึกไม่ไว้ใจในตัวพระเอกอยู่พร้อมกับบีริจิกที่พยายามหาทางแย่งชิงพระเอกเพื่อจะให้มาเป็นของเธอให้ได้ซึ่งสุดท้ายแล้วเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็คงต้องติดตามกันต่อใน EP หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับ EP นี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ